สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ วันนี้ก็มากิ๋นข้าวด้วยผมแล้วนะครับ ผมได้เมนูผัดดอกหอมใส่จิ๊นอกไก่ครับ นี่ครับ เมนูตี้ปรุงเองเลยครับ ใส่มะเขือส้ม ส้มจะลดเห็นน้อยนะครับ นี่ครับ ผ่อหน้าต๋าครับ นี่ครับ ดอกหอมนะครับ หน้านี่นักครับ นี่ครับ ผมก็ปลูกไว้บ้านนะครับ เปิ้นออกมาจี้นะครับ แต่ตังนี่เฮาบ่ต้องเอานะครับ ตังดอกนะครับ เฮาบ่ต้องเอามาผัดนะครับ เปิ้นคิวนะครับ เอาแต่ตังเก๊าๆ นะครับ ซอยๆๆ มาผัดครับ ใส่จิ๊นอกไก่นะครับ เพราะว่าจิ๊นอกไก่จะนุ่มครับ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ต้องใส่ส่วนอื่นนะครับ ถ้าคนใดมีไข่ก็ใส่ไข่ได้นะครับ เอ้า ลุยครับ แต่ผมจะใส่จิ๊นอกไก่ครับ เพราะว่าอกไก่มันนุ่มครับ ดอกหอมก็หวานนะครับ ส้มจะลดให้หน่อยนะครับ ใส่มะเขือส้มครับ เอ้า พอครับ ใส่มือจุ่มนะครับ เอ้า นี่ครับ พอครับ มีมะเขือส้ม จิ๊นอกไก่ ดอกหอมครับ นี่ หวานดอกหอม นุ่มจิ๊นอกไก่ นี่ครับ เวลาผัดน้ำมันจะออกมาจี้ครับ โอ้ย นะครับ ลองผ่อนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ จะได้ดอกหอมมันนะครับ ผัดใส่จิ๊นอกไก่นี่จะเหมาะครับ จิ๊นหมูสามจั้นก็ลำนะครับ ผัดใส่ครับ ถ้ามีไข่ใส่ไข่ก็ได้ครับ พริกแดโดครับ ไข่ตุ๋ย เอ้า เหมาะเหมาะ ผัดมาก่อน มาทอกใส่จานนะครับ โอ้ ครับใส่มะเขือส้มด้วยนะครับ ส้มจะลดน้อยๆนะครับ ข้าวติดมือครับ กินข้าวเหนียวก็ติดมือธรรมดาครับ โอ้ยฮ้อนครับ ผัดมาใหม่ๆ ตกกับตก อ๋อตึงจอนตึงมือครับ เหมาะให้กำแล้วครับ เจอลูกโดดเข้าไปนะครับ เผ็ดสะใจเลย น้ำตาไหลนะ เอ้ามือเจอน้อยหนึ่ง ลองพอนะครับ สูตรนี่เด็ดแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง ขอใจมือจ่อยเนอร์ครับ เจอลูกโดดครับตะกี้ สงสัย3 เมตรปุ่นนะครับส่วนอยู่ไหนนี่นะครับ ก็ พัดมาจานมาเล่นมาเล่นครับบ่เสียงครับพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย ผมเจอใส่ลูกโดดเพชรครับ นะครับ เป็นพริกแดงครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ อย่าคอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็จะไปลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนอะครับ ปะกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ